เจษฎาหนุ่มน้อย ฟังแม่เพิ่นขานไข บอกว่ามีสายใยต่อกันนานแล้ว เครือมันแก้วทั้งสองข้างประสานกันให้มันแก่น หากบ่มีพรมแดน พ่อแม่เป็นผู้สร้าง ไผสิแก้ก็บ่มี สาวสร้อยฟ้าผู้นี้ ผมก็บ่เคยเห็น จักว่าเป็นหญิงดีหรือว่าหญิงใจเหลี่ยว ย้านนางเป็นของเปรี้ยวเที่ยวหาเกี่ยวผู้อื่น ย้านนางเที่ยวกลางคืน เข้าแต่ผับกินแต่เหล้า ไปหาเว้าอ่อยผู้ชาย แม่เอ๋ย